สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานในวันนี้ ส่วนยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง เจ็ดสิบเจ็ด บาท เก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลง หนึ่งบาท สี่สิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง เจ็ดสิบแปด บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลง หนึ่งบาท ยี่สิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง ห้าสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลง สามสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัม สรุปแล้ววันนี้นะคะ ราคากลางยางพาราทั้ง สี่ ชนิด ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่ง ชนิด อีก สาม ชนิดลดลงนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางทุกท่านด้วยค่ะ ส่วนราคารับซื้อนะคะ ท้องถิ่นยางชนิดไหนบ้างสามารถแจ้งมาได้เช่นเคยค่ะ